แกนวลินพร็อพเพอร์ตี้คุณนิด และที่อยู่ด้านหลังของนิดตอนนี้นะคะ คือส่วนกลางแสนสวยที่ออกแบบสไตล์ Modern farmhouse เข้ากับการแต่งตัวของนิดวันนี้เลยไหมคะ ใช่เข้ากันค่ะ งดงามพระราม 8 มาก พระราม 8 ที่นี่ไม่ใช่พระราม 8 นี่ ที่นี่มันศรีนครินทร์แพรกษา สำหรับที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คือโครงการบ้านเดี่ยวเลย จะเป็นบ้านเดี่ยวทั้งโครงการ คือโครงการ Saransiri Srinakarin-Phraeksa นั่นเองค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ อบอุ่นอบอุ่นนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กับ BTS สายสีเขียว สถานีอะไรนั้น สถานีอะไร สถานีแพรกษานั่นเองค่ะ ด้านหน้าโครงการโดดเด่นด้วยประตูซุ้มใหญ่ที่ดีไซน์ได้สวยงามมากเลยนะคะ สำหรับโครงการนี้นะคะ สัญลักษณ์ของโครงการคือน้องแกะค่ะ น้องแกะน้อยของเรา ถ้าใครเข้ามาก็จะเจอกับน้องแกะก่อนเลย แล้วก็เจอซุ้มโครงการ น้องแกะนะคะสำหรับชาวยุโรปเชื่อว่าแสดงถึงความมีสุขภาพดีและความร่ำรวย เข้ามาด้านในโครงการนะคะ ก็จะเจอกับตรงที่นิดยืนอยู่เลย ก็คือสวนขนาดใหญ่ ซึ่งจะเริ่มจากซุ้มประตูโครงการไปจนถึงอาคารคลับเฮาส์เลยทีเดียว ซึ่งส่วนขนาดใหญ่นี้นะคะ สามารถรองรับ activity ของลูกบ้านได้อย่างหลากหลายเลยค่ะโดยจุดนี้ที่นิดยืนอยู่นะคะ ก็คือ pet park นั่นเองสำหรับ pet park ตรงนี้นะคะ รองรับสำหรับบ้านไหนที่มีน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์เลี้ยงสามารถพามาเดินเล่นได้ มีพื้นที่ให้แล้วก็มีเครื่องเล่นสำหรับเสริมพัฒนาการน้องๆนะคะที่ด้านหลังนี้นี่เอง โดยทำมาจากไม้ทั้งหมดนะคะ น้องปลอดภัยแน่นอนนะคะ และเรายังมี Dog Waste Station ด้วย ไม่ต้องกังวลเรื่องความสะอาดนะคะ เพราะที่นี่เขาจัดมาให้อย่างเป็นสัดส่วน และก็รองรับน้องหมาน้องแมวได้อย่างดีเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเจอกับ Exercise Area ซึ่งบริเวณนี้ค่ะเป็นบริเวณออกกำลังกายกลางแจ้ง และถัดมาบริเวณนี้ที่นิดยืนอยู่ค่ะ ก็คือ playground นั่นเอง ซึ่งไว้สำหรับรองรับลูกน้อยของเรานะคะ โดยจะมีเครื่องเล่นไว้หลากหลายเลยค่ะ ไว้ส่งเสริมกล้ามเนื้อทั้งมัดเล็กและมัดใหญ่นะคะ โดยมี พื้นก็คือบุแบบยางไว้และลดแรงกระแทกให้ด้วย และด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบสนามเด็กเล่นไว้สำหรับวิ่งเล่นกันนะคะ ชิลๆกับเพื่อน ชิลๆเด็กชิลได้ด้วยเนาะเด็กแบบสนุกสนุกกันแหละและถัดมานะคะก็มีบริเวณที่นั่ง โดยที่นี่นะคะ ดีไซน์ออกแบบแนวยุโรปนะคะ โดยแบบ Modern farmhouse ตามชื่อ inspiration ของโครงการ และถัดมานะคะก็จะเจอกับแสนสิริ Backyard นะคะ จะเป็นการปลูกผักสวนครัวไว้สำหรับลูกบ้านสามารถมาเก็บได้เลยทีเดียว ได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงที่ได้ยินอยู่นี้นะคะ ก็คือทางโครงการค่ะ เขาได้ขุด ไว้สำหรับเป็น lake เล็กๆนะคะ ก็คือมีน้ำพุด้วยให้ feel แบบ สัมผัสทั้งวิวสวยๆ แล้วก็เสียงน้ำที่เราจะได้relax ในระหว่างวันนั่นเองสำหรับอาคารคลับเฮาส์เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขามีอะไรมาให้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ถัดเข้ามาที่อาคารคลับเฮาส์ตรงนี้นะคะ ออกแบบให้มีทั้งในโซนของ indoor และ outdoor สำหรับโซน outdoor นะคะ จะออกแบบให้เป็นสระว่ายน้ำที่อยู่ใกล้กับสวนและน้ำพุนะคะ น้ำพุที่เป็นแบบมี lake เป็น lake ที่มีน้ำพุนั่นเองนะสำหรับสระว่ายน้ำของที่นี่นะคะ จะเป็นแบบ half Olympic เป็นแบบเกลือ แล้วก็แยกสระเด็กสระผู้ใหญ่นั่นเอง แล้วก็มีจากุชชี่ด้วย ถัดเข้ามาก็จะเป็นโซนที่นิดยืนอยู่ตรงนี้เลยก็คือ indoor indoor ตรงนี้นะคะ ออกแบบให้เป็นแบบโอ่โถงก็คือแบบเพดานทรงสูงแบบ double volume นั่นเองสำหรับตรงนี้นะคะ ออกแบบให้เป็น co-working space แล้วก็ living room นั่นเอง ไว้สำหรับเรามานั่งพักผ่อนแบบเบื่ออยู่บ้านและมานั่งอ่านหนังสือที่นี่ดีกว่า มานั่งทำงานที่นี่ดีกว่านะคะ และก็มีการออกแบบให้เป็น bay window ด้วย แล้วก็เป็นกิมมิคหนึ่งของโครงการนี้เลยทีเดียวสำหรับพื้นที่ชั้นหนึ่งยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมี kids room ด้วย kids room อีกโซนหนึ่งก็จะอยู่ด้านหลังของคลับเฮาส์นี่เอง จะจัดไว้เป็นโซนห้องแอร์และก็เป็นการร่วมมือของแสนสิริกับ Plan Toys ที่ออกแบบให้เป็นของเล่นที่เป็นมิตรกับลูกรักของเรา เด็กก็จะไม่มีอาการแพ้นั่นเองนะคะ และถัดไปที่ชั้น2ความพิเศษของที่นี่นะคะ fitness room ของเราอะค่ะจะอยู่ที่ชั้น 2 นะคะ และก็ออกแบบให้มองไปเห็นวิวของ lake แล้วก็สวนขนาดใหญ่ แล้วก็เห็นวิวสระว่ายน้ำด้วย ออกกำลังกายเพลินๆ จะเห็นว่าคลับเฮาส์ของที่นี่นะคะ ออกแบบให้รองรับลูกบ้านของที่นี่แบบฉ่ำๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่พระเอกของโครงการเลยค่ะ นั่นก็คือตัวบ้านนั่นเองสำหรับโครงการนี้นะคะ ออกแบบให้เป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมดเลย บ้านเดี่ยวทั้งโครงการเลยก็ว่าได้ ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 type เลยด้วยกัน ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 7.99 ล้านบาทเท่านั้นสำหรับ type แรกนะคะก็คือ type Ivy พื้นที่ใช้สอย 159 ตารางเมตร กับฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำและ 2 ที่จอดรถ type ที่ 2 นะคะเอสเตอร์พื้นที่ใช้สอย 178 ตารางเมตร กับฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำและ 2 ที่จอดรถ สุดท้ายค่ะ type MUGUET พื้นที่ใช้สอย 200 ตารางเมตร กับฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถและเพิ่มมาอีกก็คือ 1 ห้องอเนกประสงค์ ซึ่งอยู่ด้านหลังนิดนั่นเอง ซึ่งเป็นบ้าน type ที่ใหญ่ที่สุดในโครงการเลยทีเดียว สำหรับ type นี้นะคะ ออกแบบพื้นที่รอบบ้านให้เยอะพอสมควรเลย สามารถดัดแปลงเป็นสวนของบ้านเราเองได้ หรือเป็นมุมนั่งเล่นก็ได้ และสามารถวางบ้านน้องหมาได้ด้วยนะคะ และตรงนี้นะคะก็คืออาคารจอดรถ ซึ่งจะเห็นว่าสามารถจอดรถในร่มได้ทั้งคันเลยทีเดียวนะคะ และทางโครงการค่ะ มีห้องเก็บของมาให้ด้วย และด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็เป็นเฉลียงทางเข้าบ้าน ก็จะอยู่ในร่ม เราสามารถวางเป็นรองเท้าหรือของที่เราใช้ประจำได้ด้วยอ่ะ ครบและด้านหน้า อุ๊ย ลืมบอกไปว่าสำหรับโครงการนี้นะคะ จุดเด่นของเขาอะค่ะ ออกแบบให้เป็นหลังคาทรงจั่วทั้งโครงการเลยนะคะ แล้วก็สีก็จะเป็นในส่วนของ earth tone แล้วก็ทำให้ดูแบบอบอุ่นอบอุ่น โอเค ด้านหน้าครบแล้วนะคะ นั้นเราไปดูด้านในบ้านกันเลยดีกว่า อยากเห็นแล้ว มาในตัวบ้านนะคะก็จะเจอกับบริเวณนี้ก่อนเลยค่ะโถง foyer นะคะซึ่งทางโครงการค่ะออกแบบมาให้เราสามารถวางเป็นโต๊ะนะคะโต๊ะหรือว่าเก้าอี้สำหรับใส่รองเท้าได้หรือว่าบริเวณสำหรับเก็บอุปกรณ์น้องหมาน้องแมวนะคะแล้วก็ที่ให้อาหารสัตว์ตรงนี้ก็ได้ด้วยแล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงค่ะ ถัดมาอีกนิดนึงนะคะก็จะเจอกับ auto pad ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะจะไว้ควบคุมระบบ Magnetic Sensor ของทั้งตัวบ้านนะคะทางโครงการนะคะได้ติดตั้ง Magnetic Sensor ไว้ทั้งในส่วนของหน้าต่างและประตูทั้งบ้านเลยทีเดียว นั้นไปดูห้องนอนที่ 4 กันดีกว่า สำหรับห้องนอนที่ 4 นะคะจะอยู่ชั้น 1 ของตัวบ้านก็คืออยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนั่นเองห้องนอนที่ 4 ค่ะทางโครงการดัดแปลงห้องนี้ให้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุนะคะสามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตแล้วมีพื้นที่เหลือๆได้สบายโดยด้านข้างนะคะสามารถดัดแปลงเป็น walk-in closet หรือตู้เสื้อผ้าได้ด้วยโดยห้องนอนด้านล่างอะค่ะสามารถใช้ห้องน้ำด้านล่างได้เพราะห้องนอนด้านล่างอะค่ะได้ติดตั้งโถสุขภัณฑ์มาให้แบบอัตโนมัติและมีแยกโซนเปียกโซนแห้งก็คือมีฝักบัวมาให้ด้วยนะคะสำหรับห้องนอนด้านล่างค่ะถ้าบ้านไหนไม่มีผู้สูงอายุสามารถดัดแปลงเป็นห้องทำงานหรือว่าห้องเด็กเล่นของลูกน้อยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะนั้นไปดูกันต่อในโซนอื่นกันดีกว่า ถัดมาที่พื้นที่ตรงนี้นะคะจัดไว้ให้เป็น living area ซึ่งทางโครงการนะคะจัดไว้ให้ด้านหลังของตัวบ้านซึ่ง private สุดๆซึ่งความ private นี้นะคะทำให้เวลาใครขับรถผ่านหน้าบ้านเรานะมองไม่เห็นว่าในบ้านทำอะไรอยู่ safety ด้วยนะและก็ด้านหลังอะค่ะเชื่อมต่อไปกับส่วนหลังบ้านด้วยกระจกบานเลื่อนนะคะซึ่งความพิเศษของโครงการนี้ค่ะกระจกทั้งหลังใช่ไหมเขาทำไว้ให้เป็นกระจกเขียวตัดแสงให้ด้วยและด้านหลังของนิดค่ะก็จะเชื่อมต่อไปกับมุม dining area นะคะซึ่งจะเป็นส่วนรับประทานอาหารซึ่งครอบครัวสามารถเชื่อมต่อกันด้วยจุดนี้บางคนนะคะนั่งดูทีวีแล้วก็กินข้าวไปด้วยได้นะเผื่อวันไหนที่พ่อนั่งดูทีวีลูกกินข้าวลูกอยากเมาท์มอยกับพ่อก็เมาท์มอยตรงนี้ได้เลยถัดไปที่ห้องครัวดีกว่าว่าเขาจัดอะไรมาให้เราบ้าง สำหรับบริเวณนี้นะคะก็คือครัวแต่ถ้าเป็นบ้านจริงเขาจะมีประตูตรงนี้มาให้ด้วยนะคะจะเป็นสัดส่วนสำหรับครัวของโครงการนะคะก็จะต่อเติมเคาน์เตอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะและตรงนี้นะคะก็คือหน้าต่างไว้เชื่อมต่อไปยังโรงรถหน้าบ้านได้ด้วยเผื่อใครมาส่งของหรือใครเรียกหน้าบ้านเราก็จะได้เปิดประตูไปต้อนรับได้เรียบร้อยนะและถัดมาตรงนี้ก็จะจัดไว้ให้เป็นโซนซักล้างซึ่งต่อท่อน้ำดีน้ำทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้านหลังนี้เองค่ะก็จะมีห้องเก็บของใต้บันไดมาให้ด้วยฉ่ำๆเลยใช่ไหมเมื่อกี้โรงรถก็มีห้องเก็บของในห้องครัวก็มีห้องเก็บของใต้บันไดอ่ะครบกันอย่างชั้นหนึ่ง อีกทั้งนะยังไม่ครบอีกทั้งห้องครัวนี้ค่ะได้ปูพื้นกระเบื้องมาให้แล้วไว้สำหรับเวลาเราทำกับข้าวอะไรแบบนี้จะได้ทำความสะอาดไว้อย่างสะดวกนะและพื้นของโครงการนะคะสำหรับชั้นหนึ่งนะคะจะเป็นพื้น SPC แต่ชั้น2จะเป็นพื้นลามิเนตน้ำชั้นหนึ่งครบแล้วเราขึ้นชั้น2กันเลยดีกว่าค่ะ เชอรี่น่ากินไหมน่ากินจริง อ่ะขึ้นมาชั้น2นะคะก็จะเจอกับมุมนี้ก่อนเลยตรงนี้นะคะทางโครงการค่ะจัดให้เป็นหน้าต่างบานใหญ่ไว้สำหรับรับลมธรรมชาติและรับแสงธรรมชาติเพราะเขาทำให้มาเป็นแบบบานกระทุ้งสำหรับมุมนี้ค่ะเป็นพื้นที่ไว้สำหรับจิบเครื่องดื่มเบาๆนะคะเบาๆแหละกลุ่มๆนะหรือใครสามารถดัดแปลงเป็นมุมพักผ่อนมุมนั่งเล่นหรือสายธรรมะธรรมโมนะคะสามารถดัดแปลงเป็นมุมหิ้งพระได้นะคะถือว่าทำเลดีเลยเพราะว่าจะหันหน้าไปทางหน้าบ้านเนาะ ถัดไปเดี๋ยวไปดู master bedroom ดีกว่าพระเอกของบ้านนี้คือ master bedroom ไปดูกันดีกว่าว่าจะใหญ่ขนาดไหน สำหรับห้องนี้นะคะ master bedroom เป็นห้องนอนใหญ่ที่ใหญ่ใหญ่เพราะเข้ามาแล้วรู้สึกแบบ โหใหญ่ <laughs> เพราะว่าที่นี่นะคะออกแบบให้เพดานสูงถึง 3.35 เมตรเลยทีเดียว โดยสามารถวางเตียงขนาด king size และมีพื้นที่เหลือๆรอบด้านเลยทีเดียว โดยปลายเตียงค่ะสามารถออกแบบให้เป็นชั้นวางทีวีหรือโต๊ะวางของก็ได้นะคะ และด้านข้างเตียงค่ะ ตรงนี้ออกแบบให้เป็น bay window ก็เป็นหน้าต่างขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถมองออกไปเห็นวิวรอบตัวบ้านได้เลยเนาะสำหรับห้อง master bedroom นะคะ ได้แบ่งห้องนอนเป็น2ฝั่ง โดยฝั่งนี้ค่ะจะออกแบบให้เป็น enclosed balcony สำหรับใครนะคะที่ไม่ต้องการบ้านที่มีระเบียง บ้านขนาดไซส์ใหญ่นี้ตอบโจทย์เลยค่ะ เพราะของเราไม่มีระเบียงค่ะ ของเราติดแอร์ทั้งชั้นเลยค่ะชั้น2เนาะซึ่งสามารถดัดแปลงให้เป็นห้องทำงานก็ได้ โดยสามารถเปิดในส่วนของหน้าต่าง โดยเรามีที่กั้นมาให้ด้วยกันตกเนาะอ่ะสำหรับใครนะคะที่มีลูกน้อยสามารถดัดแปลงนอกจากจะดัดแปลงให้เป็นห้องทำงานแล้ว สามารถดัดแปลงให้เป็นห้องนอนเด็กอ่อนได้ด้วย และอีกฝั่งของห้องนอนใหญ่นะคะ ออกแบบให้เป็น walk in closet นะคะ ซึ่งเชื่อมต่อไปยังห้องน้ำด้วย ซึ่ง walk in closet ของที่นี่นะคะสูงถึงเพดานเลยนะที่เขาออกแบบมาให้อะเพดานก็สูงเท่าขนาดของห้องนอนใหญ่เนาะและสามารถวางของได้แบบจุกๆเลยทีเดียว ครบและห้องนอนใหญ่ นั้นไปต่อกันที่ 2 ห้องนอนเล็กดีกว่าว่าเล็กหรือไม่เล็ก สำหรับห้องนอนเล็กของที่นี่นะคะ มีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยทีเดียว โดยห้องนี้นะคะจะเป็นห้องของลูกสาว โดยวางเตียงขนาด king size แล้วมีพื้นที่เหลือๆ โดยสามารถออกแบบให้เป็นโต๊ะนั่งทำการบ้านหรือโต๊ะเครื่องแป้งได้ และก็ด้านหน้าห้องน้ำค่ะ ออกแบบให้เป็น walk in closet ด้วย สามารถใช้ชีวิตได้ตั้งแต่เด็กยันโต โดยในแต่ละห้องอะค่ะ สามารถมีพื้นที่ให้ตัวเอง แล้วก็เป็นส่วนตัวเลยทีเดียว ไปดูห้องนอนเล็กอีกห้องนึงดีกว่า มากันที่ห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องที่จัดสรรไว้ให้พี่ชายคนโตค่ะ บ้านนี้ก็คือรักสุนัขทางบ้านเลยเนาะอะสำหรับห้องนี้นะคะ สามารถวางเตียงขนาด king size และมีพื้นที่เหลือๆ โดยจุดนี้ค่ะจัดไว้ให้เป็นโต๊ะทำการบ้าน และอย่างที่แจ้งไปเนาะความเป็นส่วนตัวห้องน้ำในตัวทุกห้องเลย แล้วก็ด้านหน้านะคะก็จะเป็น walk in closet นะคะสำหรับเก็บเสื้อผ้าสำหรับพี่ชายคนโต ครบแล้วนะคะสำหรับบ้านไทยมูเก้ของเรา และอีกหนึ่งความพิเศษนะคะของโครงการ Saransiri Srinakarin-Phraeksa นะคะ ก็คือการเดินทางที่สะดวกสบายนะคะ เพราะถนนของที่นี่นะคะ เชื่อมต่อไปยังโซนสุขุมวิทและบางนาได้เลยทีเดียว อีกทั้งยังใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียว สายอะไรรู้ไหม สายสีเขียวค่ะ สถานีแพรกษานั่นเอง ซึ่งสถานีนี้นะคะ สามารถเดินทางไปยังสยามได้ไม่ถึง 1 ชั่วโมงเท่านั้นเอง โดยจากโครงการไปยัง BTS นะคะ เพียง 2.3 กิโลเมตรเท่านั้น เห็นไหมคะว่าใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าหรือตลาด ครบจบที่นี่เลยค่ะ และเมื่อกี้ตอนนิดขับรถเข้ามาเนาะผ่านโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการด้วย โอ้ย high-end สุดๆ สะดวกกับการใช้ชีวิตแบบนี้ใครล่ะจะอดใจไหวสำหรับใครนะคะที่กำลังหาบ้านที่ pet friendly นะคะ โครงการนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ซื้อบ้านกับเราดียังไงรู้ไหม ซื้อบ้านกับเรานะคะ คุณจะได้รับบ้านราคาพิเศษ และสิทธิพิเศษก่อนใคร อีกทั้งเรายังพาคุณชมโครงการแบบฟรี ดูแลคุณแบบ VVIP จะซื้อบ้านทั้งทีนะคะ ไม่ต้องเหนื่อยนะคะ เรื่องดำเนินเอกสาร เพราะเราค่ะดำเนินการเรื่องเอกสารให้ดำเนินการเรื่องสินเชื่อให้นะคะ โดยเราอะค่ะ ประเมินผลเรื่องสินเชื่อให้ทราบภายใน 1 วันเท่านั้น อย่างที่บอกไปซื้อบ้านทั้งทีจะเหนื่อยไปทำไมเนาะมีคนช่วยดีที่สุดสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิดตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วนิดจะพาคุณไปชมบ้านหรูทัวร์บ้านแบบบันเทิงบันเทิงแบบนี้ก่อนใคร Friendship Home ให้เราเป็นเพื่อนคุณดูแลเรื่องบ้าน